Only at HomePro ใส่คู่ไหนดีนะ อืม ใส่คู่นี้ดีกว่า เอ้า แล้วอีกข้างหายไปไหนเนี่ย อ่ะหาเจอแล้วหลบอยู่นี่นี่เอง หาเจอแล้วค่ะทุกคน แปลกไหมคะ เท้าก็มีแค่สองข้าง แต่รองเท้าเนี่ยเยอะสุดๆไปเลย จนไม่มีที่จะเก็บแล้ว
ริบบิ้นไม่ลองใช้ตู้วางรองเท้า FURDINI ล่ะคะ
ตู้วางรองเท้า FURDINI มันดียังไงเหรอคะ
ก็ตู้วางรองเท้าช่วยจัดระเบียบให้รองเท้าหาได้ง่ายมากขึ้น อ่ะ ลองเอาไปใช้ดู
ว้าว สวยจังเลย ดีไซน์สวยนะเนี่ย มีหลายชั้นด้วย จะวางรองเท้าให้ครบทุกชั้นเลย ดูสิว่าจะวางพอไหม อือหือยอมเขาเลยค่ะทุกคน วางได้เยอะมาก นี่ขนาดรองเท้าริบบิ้นเยอะขนาดนี้ ยังมีพื้นที่เหลืออีก ต้องไปซื้อรองเท้าเพิ่มแล้วแหละ จัดเก็บได้เยอะ แถมยังมีหน้าบานที่มีช่องตะแกรงเพื่อช่วยระบายอากาศกลิ่นอับด้วยอ่ะทุกคน เออ แล้วหาซื้อได้ที่ไหนคะเนี่ย
เว็บโฮมโปรออนไลน์ค่ะ
อ๋อ HomePro เนี่ยเขามีทุกอย่างจริงๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจตู้วางรองเท้า FURDINI ZANE ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยที่เว็บไซต์ HomePro HomePro Application และ Store HomePro ได้เลยค่ะ เดี๋ยวริบบิ้นขอตัวไปซื้อรองเท้ามาวางเพิ่มก่อนนะคะ บ๊ายบาย หาซื้อได้แล้วที่ HomePro เรื่องบ้าน HomePro คือคำตอบ